ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามบรรยากาศการประกอบอาชีพของชาวนาในจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีเสร็จสิ้น โดยส่วนมากนำข้าวเปลือกไปขายและแบ่งไว้เป็นอาหารในครัวเรือน จากนั้นในฤดูแล้งทำการเพาะปลูกพืชประจำฤดูในโดยเฉพาะพื้นที่ใช้น้ำลำปาวอำเภอเมืองอำเภอยางตลาดอำเภอกำมะลาไสยซึ่งทุกปีที่ผ่านมาจะมีการเพาะปลูกข้าวนาปังเต็มพื้นที่ แต่จากภาพที่ปรากฏในวันนี้ชาวนาปรับเปลี่ยนผืนนาข้าวมาปลูกพืชชนิดอื่นแทนการปลูกข้าวนาปรังกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ผ่านมาประสบปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำกิโลกรัมละ ห้า บาท ทำให้ขาดทุน นายสมบัติภูถาดลาย อายุ ห้าสิบสี่ ปี ชาวนาบ้านโนนสามัคคี ตำบลดอนสมบูรณ์ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวว่า ในฤดูแล้งของทุกปีที่ผ่านมาตนเองจะทำนาปรัง โดยทำนาหว่าน เพื่อความสะดวกประหยัดต้นทุน มีน้ำเพียงพอ ราคาดี พอมีกำไรบ้างนิดหน่อย แต่ผลสืบเนื่องจากราคาข้าวเปลือกนาปีที่โรงสีและตลาดรับซื้อทั่วไป รับซื้อในราคาต่ำ ในปีนี้เพียงราคากิโลกรัมละ ห้า บาท ขณะที่ราคาปุ๋ยเคมี ค่าจ้างรถเกี่ยวข้าวสูงมาก ชาวนาทุกคนต่างประสบปัญหาขายข้าวขาดทุน สำหรับตนเองไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำนาปังอีก เพราะหากทำนาก็คงขาดทุน จึงหันมาปลูกข้าวโพดและถั่วฝักยาวแทน ขณะที่เพื่อนชาวนาหลายรายก็หันไปปลูกพืชชนิดอื่น เช่นมันสำปะหลัง และพืชตระกูลแตงอื่นๆ นายสมบัติยังกล่าวอีกว่าสำหรับตลาดรองรับผลผลิตก็จะนำจำหน่ายตามตลาดชุมชน และตามหมู่บ้าน ซึ่งคาดว่าจะได้กำไรไม่ขาดทุน ไม่เหมือนกับปลูกข้าวหรือทำนาปัง เพราะการปลูกข้าวโพดและถั่วฝักยาวดูแลง่ายไม่สิ้นเปลืองปุ๋ยเคมี ไม่ต้องจ้างแรงงานหรือรถเกี่ยวข้าว โดยเฉพาะราคาซื้อขายสูงกว่าข้าวเปลือกเสียอีก อย่างเช่นข้าวโพด สามฝักราคา ยี่สิบ บาท หรือถั่วฝักยาวกำละ สิบ บาท การเปลี่ยนอาชีพจากการทำนาปรังมาปลูกข้าวโพดและถั่วฝักยาว จึงมั่นใจว่าจะมีรายได้ดี มีกำไรมากกว่าการทำนาปรังแน่นอน
ปลูกข้าวนาปังครับ ปีแต่ว่าหั้งมันราคามันบ่มีครับ ปีนี้ราคาบ่นั่นทั้งปุ๋ยก็ราคาสูงครับ ปุ๋ยยูเรียเดี๋ยวนี้ขึ้นเหยียบถึงพันห้าแล้วครับ ครับปุ๋ยยูเรียครับก็เลยลองใส่ข้าวโพดลองเบิ่งครับหามันได้ขายได้กินไปซั่นละนะครับปลูกนาปังมาโอ้หลายปีครับเป็นหลายปีละสิบกว่าปีแล้วล่ะครับ ปีนี้บ่ปลูกครับ เพราะว่ามันต้นทุนมันสูงครับทั้งค่ารถไถทั้งค่ารถเกี่ยวทั้งค่าปุ๋ยอ่านะครับ ราคาข้าวก็ตกต่ำครับย้านมันบ่เป็นราคาก็เลยปลูกหันมาปลูกข้าวโพดบักถั่วฝักยาวลองเบิ่งครับครั้งแรกครับลองเบิ่งครับก็ได้ขายนี่แหละครับขึ้นหักขึ้นไปขายนี่แหละตลาดเขาอยู่หนองเคียนนี่แหละครับหนองเคียนเฮาล่ะมีตลาดอยู่ขายนำบ้านนำครับต้มขายนะครับคิดว่าสิอ่าได้กำไรดีกว่าเฮ็ดข้าวนาปังอยู่